แบบว่าเป็นคนที่วาจาดึงดูดมาอ๋อก็ได้นะก็ได้นะเออ
ปากแซบเหรอฮะ ช่างยกยอเอาใจเอาหัวใจบอก น่ารักมาก
ครับผม
มีซุบซิบด้วยนะฮะ มีหัวข้อซุบซิบนินทาด้วยนะฮะ
เอามีซุบซิบด้วย
ลือหึงโปรเจกต์ลับที่ยังไม่เปิดเผยของพี่เดชเล่าจนหาไม่เจอวอนพี่เดชแง้มสติ๊กว่าจะมีอะไรในปีถัดไป
อ่า อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเหรอ
ใช่
โอเคนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปข่าวต่อไป
มีข่าวไหนครับ
นะครับ ภาพเรือนไทยสุดหลอนฮะนี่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 พี่เดชพี่เดชนั่นนี่ นี่อ่านสิภาพเรือนไทยสุดหลอน
ภาพเรือนไทยสุดหลอน จากน่ากลัวจนหัวโกรธเป็นร้องไห้จนตัวโยก
อืม
ทั่วอะไรทั่วทั่วทั่ว
ไหนฮะ
นี่ครับ
อ่าฮะ
ผ่านไปอย่างน่าจดจำตลอดซีอ๋อ ซีรีส์บ้านหลอนบ้านหลอน on Sale
บ้านหลอนออนเซล EP 7
EP 7ครับ
ที่คุณไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษมา
ใช่ไปแต่งเป็นผี
ใช่ไหมฮะคุณน้องวิชาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ น่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวไหม
น่ารักอีกเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เป็นผียังน่ารักเลยตายแล้ว เท่วันไหนก่อนนี่
เออ ก็นี่ไงเท่วันนี้ไงนี่แบบมาน่ารักตลอดเลยใช่ไหมนี่ขนาดหน้าขาวขนาดนี้ยังน่ารักอยู่เหรอ
วันนี้ ใช่
อ๋อ โอ้โหสุดยอดอ่ะคุณเล่านิดนึง
เดี๋ยวถ้าสมมติ ถ้าเป็นไม่เอาดีกว่า
อะไรทำไมฮะ
ไม่บอกว่าถ้าสมมติเป็นผี
อ่า
ผมจะบอกว่าอะไรวะ จะบอกว่าถ้าสมมติตายเป็นผีจะไปหลอกยังบอกว่าน่ารักหรือเปล่า
คิดว่าน่ารักไหมถ้าเขาจะไปหลอกคุณ ก็ยังน่ารักรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้ เห็นไหม
โอเค
เห็นไหมเขายอมให้คุณไปหลอกนะครับอ่ะทีนี้พูดถึงนี่บทบาทนิดนึงนะที่คุณไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
อ่า
บ้านหลอนออนเซล EP 7
ครับพี่อาร์
อ๋อ เพราะว่าเห็นบอกเป็นประสบการณ์ใหม่นะฮะที่เก็บเป็นความลับ ตอนอายุ27
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่ไหม คุณไปเรีย
ไปเรียนรามมา
นรำมานะครับเล่านิดหนึ่งได้ไหม
เอาจริงๆคือเป็นศาสตร์ที่ยากมากอะแบบว่า คือเหมือนครูเขาต้องดัดนิ้วบุ๊กอะครับ
ครับ
แล้วพี่อาร์ตลองดัดดูดิฮะนิ้วบุ๊กคือ
โทษนะฮะโทษนะฮะยังไงฮะนี่เหรอ
ใช่ใช่คือบุ๊กได้แค่นี้แล้ว
โอ้แต่เขาเป็นคนนิ้วแข็งนะ
ใช่
เออ
แล้วครูเขาดัดมาจนแบบ
ครับมันสามารถอ่อนใช่ไหมนิ้วมันอ่อน
ใช่ ใช่ครับ
ขึ้นเรื่อย
ใช่แล้วคือบุ๊กมีเวลา ประมาณแค่อาทิตย์เดียวอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าฮะ
ใช่ก็แบบ
อ๋อ
เหมือนแบบครูเขาก็จับดัดขาดัดแขนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วตอนเรียนรำเนี่ยมันประมาณไหนนะมันต้องมีเวลาที่เราเป็นนางรำมันต้องยังไง
อุ้ยลืมหมดแล้วอ่ะมันมีท่ารักอะไรท่ารัก
นะฮะ อ๋อ
ลืมหมดแล้ว
เอาเท่าที่จำได้
ท่ารักท่า
ครับ อ่าฮะ
อะไรนะพวกเธอ
พวกเธอ รัก เน่ เฮ้ยแต่ถ้า อันนี้ไม่มีนะอันนี้เพิ่มเติมให้พิเศษแต่ถ้าเรียนรำมา แสดงว่า จีบได้สิครับ
จีบได้นะครับ
จีบได้นะจีบได้
จีบได้นะครับ
ไหนจีบยังไงซิทำให้ดูหน่อย อันนี้เรียกว่า
จีบ
อันนี้จีบไม่ติดครับ
จีบไม่ติดครับ
แล้วถ้าจีบติดนะฮะ
จีบติดแบบนี้ครับ
แล้วถ้าจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติดแล้วฮะ
อะไรนะครับ
เอางงเหรอครับเนี่ยนี่ไงจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
อ๋ออย่างนี้อ่ะ
โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์